ค่ะกราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวที่เคารพยิ่งค่ะกราบคารวะครูรุขอคารวะพี่น้องหมู่กลุ่มทุกท่านค่ะ ก็ท่านบอกว่านะคะ ท่านตั้งศีลในการลดลดละเลิกเนื้อสัตว์ค่ะ แล้วเมื่อวานเนี้ยก็ไปตลาดค่ะ ไปธุระเรื่องก๊อปปี้เอกสาร ทีนี้ก็เข้าไปในตลาดสดค่ะ ก็จะมีพวกหมูไก่ปิ้ง หมูปิ้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือเยอะแยะไปหมดเลย ทีเนี้ยมันก็ได้กินหมูปิ้งหรือไก่ปิ้งอะค่ะมันก็รู้สึกว่าหิว มันก็หิวค่ะ แต่ท่านก็บอกเอ่อกับกิเลสว่า เอ้ย ฉันน่ะตั้งศีลนะ คือกินผักแล้วก็กินมื้อเดียว อ่า ก็กินมื้อเดียวเพื่อลดน้ำหนักอะค่ะ ก็คือการการการตั้งศีลแต่ตั้งศีลที่จริงๆก็คือการลดละเลิกเนื้อสัตว์ค่ะ ท่านก็บอกว่าเมื่อก่อนนี่ฉันหิวมากเลยนะ แต่ตอนเนี้ยแกก็บอกกิเลสว่าแกไม่กินค่ะ แล้วตอนเนี้ยแกก็รู้สึกว่าแกหิวน้อยลง จากได้กินหมูกินไก่ปิ้งอะไรเงี้ยค่ะ ท่านก็หิวน้อยลงกว่าเมื่อก่อนเยอะค่ะ ท่านก็ได้ภาคเพียรที่จะสู้กับกิเลสค่ะครูรุแล้วท่านก็กินมื้อเดียวก็ผ่านได้ดีค่ะ ท่านก็ไม่หิวค่ะก็ประมาณนี้ค่ะครูรุขอปัญญาด้วยค่ะสาธุค่ะขออนุญาตปิดไมค์เวลาแปลให้ท่านนะคะครูรุ
Wirklich nicht.
อืมอนุโมทนา
Ist สาธุ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
อาอาน้อมพุทธได้ได้อ่าถ่ายทอดให้ท่านฟังเรื่องของ อ่าล้างทุกข์ หรือว่าหยุดอยากหรือยังคะหยุดอยากอ่ะ
เอ่อท่านก็กำลังอยู่ในระดับที่กำลังที่จะภาคเพียรลดละเลิกค่ะคุณรู้ก็ยังไม่ได้ถึงขั้นนั้นค่ะ
ยังไม่ได้ยังไม่ได้เล่าให้ท่านฟังใช่ไหมคะ
ท่านกำลังที่จะภาคเพียร ใช่ค่ะใช่ค่ะท่านกำลังภาคเพียรลดละเลิกในการกินเนื้อสัตว์อยู่ค่ะท่านยังเลิกไม่ขาดตอนอยู่เยอรมันเนี่ยท่านก็กินเจไปด้วยแต่นานๆท่านจะไปกินเนื้อสัตว์สักครั้งหนึ่งค่ะท่านยังเลิกไม่ขาดค่ะก็เลยเอาขั้นศีลแค่นี้ก่อนค่ะคุณรู้ ค่ะ
อืม
แต่มื้อเดียวนะท่าน
อนุโม ดูท่านมุ่งมั่นนะคะท่านก็มุ่งมั่นแล้วก็ทำได้เป็นลำดับเนาะทำได้ใน
ค่ะ
แต่ละวันตั้งแต่ที่อ่าวันก่อนๆหมูกรอบนะวันนี้เท่ากับลงสนามที่ตลาดอีกรอบหนึ่งก็ยังผ่านมาได้นะคะ ผ่านมาได้ว่ามันลดลดลงแล้วไปตรวจไปตรวจว่าไอ้ความอยากมันลดลงแล้วจริงๆอาจจะอ่าเผื่อเผื่อมีโอกาสก็ลองลองแปลแต่ว่าเรามาทำความเข้าใจก่อนนะคนที่
ค่ะ ค่ะ
อาสวรสมาทำความเข้าใจให้ชัดก่อนในเรื่องของ ของ ถ้าเราแยกได้ว่านี่มันคือความอยากได้สุขลวงใช่ไหมคะสุขลวงจากรสชาติของอาหารที่มีเนื้อสัตว์นั้นอ่ะ ถ้าเราหยุดหยุดอยาก
ค่ะ
มันจะมีสุขที่ยิ่งกว่า ยิ่งกว่าใดๆเลย เพราะว่าพอเราหยุดอยากกินได้เนี่ยมันจะ มันจะไม่สุขไม่ทุกข์แล้ว เดินไปตลาดมันก็จะไม่ได้สุขได้ทุกข์แล้ว แต่ว่าตอนนี้อาอาดินน้อมพุทธก็ประมาณเนาะ ประมาณว่าน่าจะตั้งเป็นลำดับลำดับไปค่ะค่ะ
ค่ะ
เราเราเป็นคนใกล้ชิดเราก็จะน่าจะเป็นคนที่ประมาณได้ดีที่สุดนั่นแหละ ค่ะ
ค่ะครู
ค่ะ อนุโมทนาค่ะ
มาน้อมกราบขอบพระคุณค่ะครูรู้ก็ท่านก็บอกว่าท่านขอภาคเพียรลดเรื่องเนื้อสัตว์ให้เด็ดขาดก่อนค่ะท่านก็ภาคเพียรอยู่ค่ะครู
ฝากให้กำลังใจ
ขอบพระคุณค่ะ
แต่ fighting กิเลส fighting กิเลสนะ <laughs> กิเลส
<laughs> ขอบคุณครับ
สาธุค่ะ
Fighting ครับ
fighting อ่ะ fighting กิเลส
ครับ Fighting Fighting พี่เล็กครับ
กิเลส <laughs> อ่ะสู้ๆให้กำลังใจค่ะ
ขอบคุณครับ
สาธุ
ขอบคุณครับสาธุ
ค่ะ
โอเค
ค่ะอ่ะต่อไปค่ะ
ก็ ขออนุญาตส่งต่อเลย